สวัสดีปีใหม่ใช่ปีขาน เราจะผ่านเป็นเสือเพื่อยิ่งใหญ่ ให้ทุกท่านร่ำรวยอวยพรชัย พลานามัยสมบูรณ์พูนทวี ส่งท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นขวัญสวง ให้ลุล่วงทุกประการผ่านทุกที่ เป็นพยัคฆ์คำรนบนความดี พร้อมศักดิ์ศรีเดินหน้าสง่างาม สุขสดชื่นตลอดปีตลอดไป จงก้าวไกลถึงดวงดาวได้ก้าวข้าม ความสำเร็จความสุขทุกโมงยาม เสือคำรามสวัสดีปีใหม่เอ่ย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอมอบสิ่งมงคลที่มากับปีขานปีเสือปีนี้เลยนะคะ มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ และก็ยังมีผ้ายันเทพนิมิตมหาเศรษฐี บัญชาชนะผู้สร้างนะคะสิ่งมงคลนี้มาจากครูหมอฟอร์ดสำนักเคลิ้ม ขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ตลอดปี 2565 และตลอดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีปีใหม่กันแล้วก็มาขออัปเดตผลงานหน่อยนะคะ เราจะเริ่มจากผลงานละครทีวี มีละครทีวี 2 เรื่องนะคะ ช่วงปลายปี 2564 สืบเนื่องต่อไปยังปีใหม่ปีนี้ 2565 2 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกเป็นละครรีรันทางช่อง 3 เรื่องเพลิงสีรุ้งนะคะ ฉายตอน 9 โมงเช้า ตอน 9 โมงเช้าจันทร์ถึงศุกร์ เป็นละครรีรันค่ะ กับอีกเรื่องหนึ่งเป็นละครใหม่นะคะ เป็นผลงานจากอันนี้ไม่ได้เป็นบทประพันธ์ เป็นเค้าโครงเรื่อง by อาริตา ออกทางแพลตฟอร์มใหม่ก็คือทางช่อง VTV นะคะ เป็นแอปพลิเคชัน ต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา แล้วก็ดูวันจันทร์วันอังคารช่วง 2 ทุ่มนะคะ เรื่องเล่แค้นอันนี้เป็นงานละครที่มีต่อเนื่องกันจากปลายปีเข้าปีใหม่ คิดว่าน่าจะจบภายในเดือนมกราเนี่ยค่ะ ทั้งเพลิงสีรุ้งตอนเช้านะคะ เล่แค้นตอนช่วงค่ำวันจันทร์วันอังคารเล่แค้นเนี่ยน่าจะออกอากาศพร้อมกันไปทั่วโลกเลย เพราะว่าเป็นช่องบนแอปพลิเคชันที่ชื่อ VTV เป็นผลงานใหม่เลยนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งอาริตาได้ไปร่วมงานด้วย อย่าลืมติดตามทั้งสองเรื่องนี้นะคะ อันนี้เป็นผลงานที่เรียกว่าคาบต่อปีก็แล้วกันนะคะ ผลงานละครที่จะจบลงในเดือนมกราหมดแล้วนะคะ ก็ขอฝากผลงานละครทีวี ที่น่าจะ ลงจอภายในปี 2565 นี้ มีด้วยกัน 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 ทั้งหมดเลยทั้ง 3 เรื่องด้วยกัน เริ่มจาก เรื่องหมอลำซัมเมอร์ นะคะ หมอลำซัมเมอร์ เรื่องนี้คิดว่า จะมีสีสันมากมายเลยค่ะ เดือนเด่นแดนดาว จะบินมาจากนิวยอร์กมาอยู่กับยายดวง มาเปิดเวทีหมอลำนะคะ ในหมอลำซัมเมอร์ ปีเสือ ไม่ซึมเศร้าแน่นอนนะคะ สโลแกนมีอย่างนั้น เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับละครเรื่องนี้ หมอลำซัมเมอร์นะคะ จะมาบอกกล่าวเพิ่มเติมก็แล้วกันนะคะ แต่คาดว่าน่าจะได้ฉายต้นปีทางช่อง 7 หมอลำซัมเมอร์ค่ะ ผลงานละครอันดับต่อมานะคะ ที่มีข่าวว่าจะสร้างแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนัก จะมาส่งข่าวเป็นครั้งคราวบอกชื่อเรื่องเกริ่นไว้ก่อนเลยนะคะ คือในรอยทราย นะคะ ในรอยทรายทางช่อง 7 เหมือนกันค่ะ และอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องเสน่ห์นาง เป็นแนว เรียกบ้านๆเลยนะคะ เป็นแนวผี แนวลึกลับ ผสมพีเรียดเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ย้อนไปไกลมากมาย ก็ประมาณสัก แผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ ผี มีเรื่องของผ้านะคะ มีเรื่องของอำนาจเวทมนต์ไสยศาสตร์ อันนี้เป็นผลงานที่จะออกทางช่อง 7 โดยพี่เอสุภชัย หลังจากที่จบ ละครเรื่องแม่เบี้ยไปนะคะ พี่เอก็ได้ออกมาว่าจะเป็นคนทำผลิตละครเรื่องนี้ แล้วที่แน่ๆก็คือว่า ได้ยินว่าประกาศตัวพระเอกออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่าเป็นเวียนะคะ ก็ฝากเสน่ห์นางเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ของละครที่จะ นำเสนอในปี 2565 นี้ 3 เรื่อง 3 รสเลยนะคะ เริ่มจากคลื่นเพลงบรรเลงเพลงหมอลำกันเลย หมอลำซัมเมอร์ค่ะ ตามมาด้วยเรื่องราวดราม่า ที่มันไม่ถึงกับสีสันฉูดฉาดนะคะ เป็นดราม่าชีวิต ก็คือในรอยทราย แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเป็นเรื่องของเรื่องผีอ่ะสรุปเลยเรียกง่ายๆว่าเรื่องผีแล้วกันนะคะ คือเสน่ห์นาง ฝาก 3 เรื่อง 3 รสนี้นะคะ เป็นผลงานใน ปี 2565 ของอาริตาไว้กับทุกคนด้วยนะคะ อัปเดตผลงานเกี่ยวกับละครไปแล้วนะคะทีนี้ก็มาถึง ผลงานนิยายเสียงในช่องบ้านอาริตา ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกันยานะคะ ครูอีทได้นำเสนอผลงานนิยายเสียงไปด้วยกัน2เรื่องแล้วเริ่มต้นจากนางรำจบไปแล้วนะคะ ตามมาด้วยที่กำลังอ่านให้ฟังกันอยู่ในช่วงนี้ก็คือวิวาโอลเวง วิวาโอลเวงนี้คาดว่าน่าจะจบประมาณกลางเดือนมกรานี้ ครูอีทก็ได้เตรียมผลงานเรื่องต่อไปที่จะมาอ่านเป็นนิยายเสียงสำหรับ แฟนๆทุกท่านนะคะที่ติดตามกันมาด้วยดีตั้งแต่แรก นั่นคือเรื่องสะพานรุ้งนะคะเราเริ่มด้วยนางรำก็ดราม่าก็เข้มข้นนิดนึงถึงผู้หญิงที่หยิ่งทรนงในศักดิ์ศรี มาถึงวิวาโอลเวงก็ครื้นเครงเฮฮาสนุกสนานสะพานรุ้งก็เป็นดราม่า ของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่ง ชื่อโมลินนะคะชื่อโมลิน โมลินก็เป็นลูกพ่อซึ่งแม่ทิ้งไป แม่เป็นดาวจลัดฟ้าพ่อเป็นผู้อำนวยการสร้างซึ่งตกระกำลำบากมากมายแต่โมลินก็เลือกที่จะยืนอยู่ข้างพ่อตลอดเวลาเราจะมีเรื่องสะพานรุ้งเป็นนิยายเสียงเรื่องที่3ในช่องบ้านอาริตานะคะฝากติดตามผลงานเรื่อง สะพานรุ้งด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ เข้ามายังบ้านอาริตาแห่งนี้เป็นกำลังใจให้ทางพวกเรานะคะทั้งครูอีซึ่งเป็นเจ้าของผลงาน น้องหงซึ่งเป็นเจ้าของเสียงหวานๆอ่านนิยายเสียงให้เราฟัง นะคะรวมถึงพี่จ่อยซึ่งเป็นคนจัดการเบื้องหลังให้ ครูอีทขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้นะคะ แล้วเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2565 ปีเสือที่กำลังจะมาถึง ครูอีทขอสรุปอีกทีหนึ่งว่า ขอให้ทุกคน มีความสุข มีความแข็งแรงทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ นะคะร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงทุกประการด้วยเทอญสวัสดีปีใหม่นะคะขอบคุณค่ะ